รถและอาวุธทั uka, ้งหลายตั้งแต่ภูมิโลกจนถึงอากาธจริงภูมิโลกรวมทั้งเขตแทนพิเศษอันเป็นใช้กรรมในแต่ละทุกๆพื้นที่กรรมใดที่มีมากับคุณรัต้าไกมีมาต่อองคุรุทธะมหาพุทธะอมหาบัลมีพระบริสัทมหาบริสัทองค์ปัจเจกพุทธเจ้าอรหันต์มหาอรหันต์โมเระบริเจ้าในสองรูปแบบของนักตวจในรูปแบบของดวงคนทั้งหลักทุกดวงตลอดนอง กรรมบดที่มีมาต่อวัดวาศาสนาแน่ยตะยุตตสมัยเคยเด็ดเดียนเคยทำลายทำลายเคยเผาเคยเข่งข่าปลาอหารนั่งดูผู้พิทผู้ปฏิบัติธรรมวยตามทีแรือกรรมบรดที่เคยทะเลาะออกแม้งขัดแย้งกันในประเทศชาติบ้านเมืองในแต่ละพื้นที่ของโลกใบนี้ของสังคมนี้แต่ละาพบแต่ละภูมิกลายเป็นกระแสของความมืดกลายเป็นกระแสของความสมองกลายเป็นกระแสของความแล้อเราอ้นครอบงำ โลกครอบงำโลกธาตุครอบงำสารวรทั้งหมดทุสิ้นตามทั้งหมดทั้งมวลที่มีในแต่ละประเทศชาติเมืองบ้นเมืองในการทะเลาะเบาแแงขัดแย้งต่งกัรลอกกันหรือแต่ในพบแต่ละกลุที่ยังมีการขัดแย้งต่อกันและกันทำรวาที่กีดความคิดความเห็นความหมายความรู้สึกและอารมณ์ทั้งหมดท้งสินงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ตรงต่อนิทานที่มันไม่ตรงต่อความม่ยดติดไม่ตรงต่อสิลธรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้ แห่งการตัดสู้ขององค์พุทธเราจมีทีมาจบช่วยรอบจบช่วยสังฆวัตรทุกสิ่งทุกอย่างให้การทุ่ทุกมวัเป็นโหรีการร่วมการร่วมเหล่าฉันงกุูกับฝ่าไม่ติดไม่ขัดในข้องในอยู่ในสุขอยู่ในทุกอยู่ในสิ่งหนึ่กันอะไรก็ตามทีทุกสิ่งทุกอย่างเอาโหรีเอาโหรีเอาโหสิเอาโหร ระหว่างผู้กรณีการคู่หรือว่าจะเป็นระบบของเจ้ากรรมนายเวรผู้เข้าไปกระทำหรือผู้ถูกกระทำใครจะเป็นผู้เริ่มต้นเรื่องารทีะทุกสิ่งทุกอย่างก็จบได้ด้วยอโวสิสจบได้ด้วยอโวุโสจบได้ในการให้อภัยนะแต่นั้นทุกสิ่งทุกอย่างอาวุโสอาวุโส อาโหสีอาโหสีอาโหสีเราก็ประมวลลงศูนุเนื้อหาของการตัดสินเกี่ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่การดำรงทรงยู่กับจิตปัจจุบันหรือจิตอดีตหรือว่าจิดผู้ไปสู่อนาคตมันไม่ใช่การดำรงทรงยู่ดนสภาะว่าจิตตนทั้งหมด แต่นั้นถ้ามันแช่อยู่มันทรงอยู่ก็ลำบากจะสวยอารมณ์กรมเสวยอารมณ์มีบางร่วมกันแต่นั้นก็ถอยจากตัวถอยจะไกลถอยจากสจงกษีถอยจากตัวถอยอย่าแช่อย่าทรงอย่าซึม ตัวถอยสลายตัวถอยเองตัวถอยงจากตัวถอยเองตัวถอยสลายตัวถอยเองถอยจากตัวดำรงทรงอยู่ทางจิตทางรู้สึกถอยคิกตดำงทรงอาร้สถอยจากตัวถอยแล้วมันจะนอกเหนือเวทนานอกเหนือนิวรณ์ไปเอง นอกเหนือความฟุ้ง้อนอกเหนือความมุ่งินนอกเหนือความรำคานอกเหนืออารมณ์ทุกอารมณ์ไปเองที่มันไม่นอกเหนือแล้วพอเราอยู่กับมันลเุกตาอนมัวแต่อยู่กับจิตมัวแต่อยู่ความรู้สึกมัวแต่อยู่กับอารมณ์ก็เลยไม่นอกเหนือที่ ก็เหมือนก็อยู่ในเวทนาอยู่กับนิวรณ์อยู่กับสิ่งที่เกิดเกิดดับดับอยู่กับสิ่งที่วนเวียนถอยจากตัวถอยเองถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากตัวสิ่งทุกอย่างก็ถอยจากตัวถอยเองแล้วก็ไปด้วยกันนี่แหละถอยจากตัวถอยเองนี่แหละมันจะได้ดับล้างกันไปว่าล้างกันไปที ถ้ามันนอกเหนือถูกนอกเหนือผิดนอกเหนือติดนอกหนือหลุดอยหลุดลอยินอกเหใช่ไม่ใช่นอกเหนือติดิดเตินิยม ดังเดิมแท้ไม่มีติดไม่มีหลุดดัางเดิมแท้ไม่มีถูกไม่มีผิดไห้ดังเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีใช่ไม่ใช่่ใช่ไม่ใช่แล้วจะถูกจะผิดจะติดแลจะหลุดเนี่ยมันเป็นปัญหาปุงแต่งที่ผิดจะกลายเป็นคตินิยมนั่นแหละเรียคตินิยมทั้งหลายก็จะว่าเป็นทุกข์ติทั้งหมดนั่นคตินิยมทั้งหลายก็จะว่าเป็นทุกขติทั้งหมด ยังเป็นทุกข์ในตัวติ่อดั้งเดิมแท้วข้เสัญทามเนี่ยมันไม่มีติงมันไม่มีรูปมันไม่มีใช่ไม่ใช่มันไม่มีถูกมันไม่มีผิดมันไม่มีจริงมันไม่จริงมันไม่มีปลอมหรือไม่ปลอมไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองมันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีทีนี้ที่มันเกิดมีเกิดไม่มีขึ้นมาใหม่ๆแล้วพาปัญหามันปรุงแต่งที่ที ปัญหาเสี่ยมนิจิตให้ความเห็นให้ความหมายแล้วก็เอาความเห็นความหมายมาเป็นคติทนิยอมใช่มันมีใช่มีไม่ใช่มีดีมีไม่ดีขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าปัญหามันเสี่ยมนิจิตนะผมแต่งดิธิตแต่งความคิดความเห็นความหมายว่าใช่ไม่ใช่ว่าถูกว่าผิดว่าจริงว่าเท็จว่าติดว่าหลุด มาเป็นคตินิยมยามาเป็นการยึดติดใน,นทิฏฐิคือคตินิยมนัม่นแหละรีกว่าทุกขคติเหมือนกับปั้นน้ำเป็นตัวลลลปลาโลขึ้นมาเยอะปโลสมขึ้นมาเยใะทิที่สมุติ ตอนสมมติไม่มีสมมติตอนพรโหลกไม่มีบรโหลกตอนมีมันก็ไม่มีแม้กระทั่งโคไม่มีเองแล้วก่อนมันก็ไม่มีก่อนด้วยตอนที่มันจะมีก็ไม่มีมันไม่มีแม้กระทั่งก่อนก็มีทั้งมีทั้งไม่มีก่อนจริงจริงมันก็ไม่มีก่อนแล้วดังเดิมแทนข้องูเดงกั้งแต่ ดังนั้นทุกอย่างถ้ามันจิงจ้องต้องตั้งหน้าเป็นไปเป็นตรงมันแช่ทางในสภาวะจิตถ้าอารมณ์มาาเกินไปก็ก็ตัวอย่างก็ขอยอย่าถอยเองถอยจะไม่ในม่ก ขอให้จะเอาไม่เอาขอให้จะเกี่ยวไม่เกี่ยวขอให้จะใช่ไม่ใช่ขอให้จะเป็นไม่เป็นขอให้จะมีไม่มีขอให้จะตัวถอยเองขอให้จะตัวถอยตัวไม่ถอยจริงจะหมดเหตุหมดเชื้อ

ไม่เอากถ็ถอยจากตัวไม่เอาเอาก็ถอยจากตัวเอาไม่ก็ถอยจากตัวไม่ไม่ไม่ก็ถอยจากตัวไม่ไม่ ถอยก็ถอยจะกตัวถอยถอยจกตัวถอยตัวไม่ถอยสลาตัวสลากลักตัวลักตัวลักสลายตัวลักเอกสลาตัวสลาตัวสละสลายตัวสละบเอกถอยจกตัวถอยตัวถอยสลายตัวถอยเอกหมดตัวซ่อนในหมดตัวซ่อนนอกหมดตาในหมดตานอกไม่ถึงอยู่ในฐานะอนหนาตาหรือไม่อนัตตา ไม่จัดว่าเป็นอนัตตาหรือไม่อนัตตาไม่จัดว่าเป็นตัวเป็นตนหรือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นอันที่มันจัดว่าเป็นตัวเป็นตนก็ตามทีไม่จัดว่าไม่เป็นตัวไม่เป็นตนก็ตามทีเรียกว่าปัญหาที่ิจัดให้มันคือความเห็นก็คือความหมายที่ปรุงแต่งเอง มัเลี่ยนทุกอย่างมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีมันไม่มีทั้งมีทั้งมีมีเรียว่าดั้งเดิมแท้ของเรื่องหาเสรรมสิ่งที่ตัดส่วยให้ตัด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 หอดตัวตัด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 ตั่ตันตัดตัดตัดงัดตัดงดตัดทั้งัดตัดัตตัด ในเมื่อสังฆรวัตมันมีตัดมีไม่ตัดก็ตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดในด่างเดิมแท้เนี่ยมันไมีทั้งใช่ทั้งไม่ใช่แต่สังฆรวัตมันมีใช่มันมีไม่ใช่แล้วก็สลายทิ้งหมดทั้งใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่มันทั้งใช่ก็ไม่ใช่มันจะไม่เหลือมันจะมันจะได้มีเหลือมันก็ทั้งตัวไม่เหลือจะได้นอกเหลือมันก็ทั้งตัวนอก ไม่ปิดไม่รุดไม่เกิดไม่ดับไม่เริ่มไม่จบไม่มีผู้บรรลุหรือไม่บรรลุไม่มีทั้งผู้นิพพานและไม่นิพพานไม่มีทั้งผู้ถูกไม่มีทั้งผู้ผิดไม่มีทั้งผู้ติดไม่มีทั้งผู้หลุดเพราะว่ามันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีแล้วก็ไปด้วยกันกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันยังหลงมีหลืไม่มีนี่แหละ มันจะได้ไล่ล่องลอยล่างกันไปว่างล่างกันไปเป็นกว่ามันจะหมดทั้งมีหมดทั้งไม่มีเหมือนกันไปเป็นกว่ามันจะหมดทั้งมีหมดทั้งไม่มีมันเหมือนกันไปก็ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันนี่แหละมันจะได้หมดติดหมดทุก หมดติดหมดหลุดสักทีจะได้หมดติดหมดหลุดมันเหมือนกันไปมันจะได้หมดยึดหมดไม่ยึดมันเหมือนกันไปไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปได้กันนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้หมดตัวเกิดหมดตัวค่อยดับหมดตัวค่อยเกิดหมดตัวค่อยดับหมดเกิดหมดดับมันเหมือนกันไปมันเหมือนกันไปแบบไม่ใช่อะไรในเหมือน ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปได้กันนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้หมดหลงหมดไม่หลงมันเหมือนกันไปมันจะได้เลิกหลงเลิกไม่หลงสักทีหมดหลงหมดไม่หลงสักทีก็ดัางเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีทั้งหลงทั้งไม่หลง มันยังมีหลงมีไม่หลงก็เพราะว่ามันยังหลงอยู่แต่มันไม่หลงจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีทั้งหลงทั้งไม่หลงแต่นั้นจากสิ่งที่มันไม่มีทั้งมีกไม่มีก็เอามาหลงมีเอามาหลงไม่มีกันชนิดใหม่ๆขึ้นมานั่นแหละมันก็เลยเกิดมีหลงเกิดมีไม่หลงขึ้นมา ก็โงเหลเกดเลยด่างเดิมแท้ของสติสิเนี่ยไม่มีทั้งหลงทั้งมีหลงมันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองดังนั้นสิ่งที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยก็ไปได้กันกับทุกสิ่งทุกอย่างตลอดมันจะได้หมดหลงหมดเป็นหลงหมดหลงมีหมดหลงไม่มีหมดหลงเป็นหมดหลงไม่เป็น